โอ้น้ำขึ้นสูงนะครับ อันนี้เป็นน้ำป่าไหลหลากมานะ ก็มีการรายงานวันไหนนะ วันจันทร์เหรอตอนช่วงเช้านะครับว่าไหลน้ำมาจากตาดกอยเนี่ยจะเข้าหล่มสักนะครับอันนี้ก็ท่วมสูงเลยนะ
วันจันทร์ บางขอนตาดกอย
ครับอันนี้ตากล้องก็เสียบลือก็เข้าบ้านไม่ได้เหมือนกันนะครับ นะฮะหนังอุตส่าห์หนีออกจากบ้านมาตอนตี 4สรุปแล้วก็คือเข้าบ้านไม่ได้ น้ำท่วม ซอยทางเข้าบ้านของเสียบลือนี่ กับติด
เรียบไหมอาจารย์
4ประมาณ1 เมตรนะฮะถึงเอว สูงเลย
ไปไหม ไปหาเขาไหม
อุทกภัย
<coughs> ให้เขาช่วยเหลือไหมไปส่ง
ไปส่งหน่อยครับ
เออไปส่งผมหน่อย
จุดรับบริจาคช่วยผู้
เนาะเอารถคันนั้นใหญ่ๆนะเข้าไปได้อยู่นะ
ภัยน้ำท่วม โอ้มันไม่ถึงแล้วนะหอนาฬิกา
เป็นว่าตลาดนะเขาสูบน้ำผลักดันน้ำ
ผลักดันยังไงครับ
สูบออกให้มันไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะ
อ๋อ
โอ้ตรงนี้ขายของกัน อย่างนี้เลยอะ
นี่เอาเสราที
ไม่ใช่หนีออกมาจากข้างในหรือ
สงสัย ออกมาจากข้างในน้ำ
อืม
เป็นถนนคน
ท่วม
ไหนนะ
ถนนปิดเลยเหลือเลนเดียว
นี่ไงมันมีรอยเปียกๆอย่างนี้
มีฝนตก
เดี๋ยว ไม่รถมันวิ่งเหยียบน้ำออกมาเนี่ย
นี่มาเขาสูบน้ำผลักดันน้ำเห็นปะ
ไหนไหม เขาก็ลองสูบอยู่นี่ ไม่เห็นนะรถคันนี้บัง นั่นนะครับเขาสูบน้ำกันอยู่เลย กล้องนี้ก็เห็นอยู่
หล่มสักน้ำท่วม
ตีนเสียไปเลยจะได้
เอาแล้วท่อนี้มันก็ไม่ลงไปที่เดิมเลย
พี่เหลืออธิบายใหม่สิ
เขาจะสูบน้ำดันออกอีกทางหนึ่งนะ
ท่อมันไม่ทะลุหากันนะ
เขาสูบออกจากท่อไงพี่
ดันให้มันไหลไปทางทิศทางเดียวกันนะ
ท่อในเขต
แล้วทางหน้าโรงเรียนศรีมงคลนั้นเขาก็ตั้งเครื่องสูบ ตรงแยกอ่ะ
โอ้มันลดแล้วนะเมื่อเช้านี้ก็ลง
โอ้รถเก่งคันนี้
อ๋อมันไฟแดงดูไฟแดงบ้างไหม
มุดมา
เมื่อเช้านี้เขาลงกัน
เนี่ยเหลือสาม
เต็มอยู่เลยนะ
เนี่ยว่าแห้งวะ
โอ้แล้วพี่ลงไปเล่นน้ำไหม
นี่นะครับดู
โหไปเส้นวจีนั่นสักครึ่งทางก็ยังดี
เส้นไหน
เส้นนู้นนะสามแยกแล้วเลี้ยวไปนะ
อ๋อเราก็จะเดินไปเหรอ
เดินได้ผมเดินได้
แล้วพี่โหน่งอ่ะ
ผมคิดถึงลูกเมียอาจารย์
อย่าร้องไห้พี่อย่าร้องไห้ เดี๋ยวผมไป
ถ่ายทอดสดเด็ก
ให้เดี๋ยวไปส่งก็ได้ถ้าอาจารย์เหนื่อยอ่ะ
น้ำเน่าสะท้อนเงินจันทร์จริง
แล้วผมไม่เหนื่อยเลย
โอ้โห
ก็พักก่อนก็ได้ค่อยขยับขยาย
นอนกับอาจารย์สักคืนก็ได้
พี่ก็อย่าให้คนอื่นเขาลำบากเพราะพี่หลาย
นอนกับกูเหรอ นอนกับกูกูก็ได้กูก็นอน นอนกับกูอ่ะ
ผมคิดถึง
นี่ไงครับพี่หน่งพี่เดียวพี่
ลูกสาวผม
แล้วกูล่ะกูไปคิดถึงใครบ้างเลยล่ะ
เออ นอนกับกูปะล่ะ
โอ้ได้
พรุ่งนี้ก็แห้งแล้ว
โอ้ย แห้งแล้วนะ แห้งแล้วพี่หนุ่ม
คิดถึงลูกสาวผม
เนี่ย
แห้งเยอะ
ลูกสาวผมไม่กินข้าว 2 วันแล้วนะ
ก็แห้งแค่ตรงนี้เนี่ย
ไม่กินข้าว2 วันแล้วนะลูกสาว
เนี่ย
นั่นไงเนี่ยตลาดหล่มสัก
ผม
เขาสูบไงเขา
นี่
เนี่ย
ตั้งเครื่องสูบ
เขาสูบออก
สุบ
เนี่ยแต่ก่อนหน้านี้แสดงว่าเปียกหมดเลยเนี่ย
เขาพักน้ำ
ขึ้นหมดนะโน่นนะ
เอาเมื่อเช้านี้เขาลงมัน
เนี่ย
เขาพักน้ำออก
ครึ่งแข้งเขาน่ะ
เออเมื่อเช้าเนี่ย
ไอ้หอนาฬิกาเนี่ยครึ่งแข้งน่ะ
เนี่ยเห็นไหม สภาพน้ำอ่ะ
ไม่เห็นครับ
สภาพน้ำมันขุ่นเนี่ย
สภาพน้ำไม่ใช่สภาพนะ
กรุณาขับช้าๆ
เมื่อเช้าเนี่ยร้านไอ้นาเนี่ย
ไหนร้านพี่นายอยู่ไหน
เนี่ยหัวมุมจากแก้วนะ
โอ้
คาซาไอกระซาย
กระสอบทราย
กระสอบทรายเฮ้ยไอ้โหนงมึงจะแย่งกูดิ
เป็นช่างกระตูกหรือเปล่า
นี่ไงเขาใช้เครื่องสูบไงเห็นปะ
เออ
เครื่องผลักดันน้ำ
เขาสูบ
สูบอ่ะ
เขาไม่ได้ผลักดันนี่
มัน แสดงว่าเขาวางผังไว้เนี่ยท่อเนี่ยมันเดินคนละลายกันเนี่ย
นั่นน่ะ
เห็นไหมสูบออกจากทางนั้นออกมา เนี่ย
จะเอารถออกมาปะไล่นง
มันก็ไม่ลงที่เดิม ผมก็ว่ามันก็ลงที่เดิม
เอารถออกมาปะละ
ออกมาบ่ได้ว่าอยู่ท่วมเคียงก้นแบบนั้น
ก็เดี๋ยวหากำมังปูนให้ไง
โอ้
แบกเอาแบกเอา4 คน 5 คนนะแบกเลย
ผมบอกให้ซื้อห่วงยางเมื่อกี้นี้
มันไม่จมเหรอ
เองไม่คิดถึงอีคนนั้นดีบุรานะ
คิดถึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยพูดดีนะไลฟ์สดเนี่ยแต่ละคนเนี่ย อันนี้รอบๆนะเราเข้าไปข้างในไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราวนดูสักหน่อยครับ ก็ค่อยวางแผนในกินนั่งพักสักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อน
โอ้หนังก่อนเดี๋ยว
ยืนก็ได้เอา
นะ
เดี๋ยว
แล้วเป็นอีเวน
ผมจอด รถให้แล้วก็ลงไปยืนกันเดี๋ยว
ถ่ายปากซอยก็ได้
ปากซอยเนี่ย
ปากซอยบ้านนู้น
นี่ผมเข้าตรงนี้อาจารย์เนี่ย
โอ
วัน้นั้นนะ
นี่มันต้องมาสามแยกนี้
นี
อาจารย์บอกว่าเลี้ยว่ขวาเดี๋ยวซอยแรกเลยผม
โอ
เอามึงจำไว้
เข้าไปดูเลย
้
ทีเนี้ยมึงจำไว้
บังคับคดีเนี่ย
พูดดีๆพูดดี
นี่บังคับ
ดูซ้ายมือเนี่ยบังคับคดีเนี่ย
จานขวามือ
ๆไลฟ์สดอยู่
จานขวามือ
ขวามือไปไหน
เอาไปบ้านผมไง
มันท่วมไปไม่ได้นะเห็นน้ำ
ถนนไม่ท่วม
เห็นน้ำอยู่นะ
เดินไปนี่นะ
ในบ้านไม่ดื้อเหรอ
เออ
ออกทางนู้นก็ได้อาจารย์บนเลย
เขาปิดประตูแล้ว
รถมาอาจารย์
ยังไม่มาเลย
สงสัยนะอาจารย์ไม่มา เหมือนรู้ดีนั่งหน้า
รถเปิดไฟเลี้ยวแล้วเห็นไหมนะ นี่เอารถกลับมาแล้ว
ไปได้นะ
เข้าไปดูเข้าไปได้หมดอ่ะ
เขาขี่ไปได้อยู่นะ
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
พอเข้าไปดูก็รู้หรอก
จะได้จบ
เออ
คนบ้าคนบอลเถียงกันมันไม่จบ
กินเบียร์สัก3 ขวดไปละ
นี่
เนี่ย
เอาแล้ววะ
เลี้ยง
มีแห่หรือเปล่า
มีแล้ววะ
เลี้ยงที
จะให้สองขวดไง
สอง ไหนบอกสาม
ที่นี่เขาได้มาเลี้ยง
แสดงว่าเป็นห้าดิ
ใช้นี่ ใช้นี่เขา
แสดงว่าเป็นห้าดิ
เมื่อกี้เขายังออกมาได้ก่อนนะ
ออกได้ครับ
ก็เขาออกมาจากตรงไหนล่ะมันไกลกว่าจะถึงเนี่ย
เส้นนี้วิ่งได้แต่ซอยพี่ลือนะ
แต่ในซอยเข้าไปไม่ได้
แต่ว่าตรงทางเข้าตรงนั้นอ่ะเขากั้นเห็นไหม
ได้
เออทางนู้นนะเขากั้นเดี๋ยวดูก่อนจาน
อืม บทสิทธิ์ครับ หมดสิทธิ์มันไปไม่ได้หรอกถ้ามาอาการนี้แล้วอะนะเห็นไหม อ่ะนี่ให้ดูเลยเนี่ย
อืมใช่ใช่
เนี่ยกราฟ
เอาไม่ไปไลฟ์สดดิ
ไปไล่ไปยังไงอ่ะ เข้าไปอย่างเงี้ยนะ โอ้โห พูดเป็นการ์ตูนหนังกลางแปลง
โอ้ทำไมมันไม่เอาเหล็กมากั้นมอไซค์วิ่งกันจังนะดูดิ
อืม
พี่ก็ขี่ไปกับเขาก็ได้นะ ไปส่งผมปากซอยหน่อยครับว่าไง
เข้าได้หมดอาจารย์
ได้ได้
ไปไม่ได้เลยอาจารย์น้ำท่วมแค่นี้
รถมันต่ำ
รถมันวิ่งเนี่ย
รถมันต่
ที่ลองคิดดูที่รถเขาวิ่งมาสวนเราอะ
มอไซค์หนึ่งคัน
ดูเนี่ยดูขนาดมอเตอร์ไซค์คันน้อยๆนี่วิ่ง ยังปั่นนี้แล้ว
อาจารย์มา
มันก็มีเนี่ยถ้าเป็นกระบะ
ำมาดูรถกระบะ
เอามา
ก็ไปถึงครึ่งล้อแล้วนะ จะไม่มีที่ให้เรากลับรถมาดิ
ไม่ใช่ไฮดรอลิกเนาะยกขึ้น
ผมก็คิดอยู่ถ้า พี่แต๋วถูกหวยนะผมขอมาทำไฮดรอลิกคันนี้เนี่ย
จานจอดถามรถตุ๊กนี่ไปถึงไหน
ไหนตุ๊กเนี่ย
โอ้ตุ๊กเขาเลี้ยวเข้ามาแล้วนะ
พี่จะไปบ้านเหรอ
ครับ
ไหนอีตุ๊กเนี่ย
ใช่ตุ๊กคนรู้จักป่ะนะ
เดินเข้าไปเอา ไม่ไกลหรอกแค่นี้
เออนะเข้ามานะ
เออ
เอาเลยถามเลย
ให้ผมถามให้เหรอ
เออ เร็วอาจารย์นะมาจอดถามว่าแกไปอยู่เนอะ
ใช่ปะเขาวิ่งไปถึงไหน
พี่ครับ ขับไปถึงไหน ขับไปถึงไหนครับ ลอะ ลมเก่า อ๋อไม่ใช่พี่อะขับเข้าไปในถึงไหน
ฮัลโหล
เออเลยรถอาจารย์เข้ามาบ่ได้เด้อ
วันนี้มาถึงอยู่หน้าร้านขายของร้านยายเต้งอะไรเนี่ย
จะถามว่าไม่รู้เรื่องบอกลมเก่า
มีรถมารับได้ปะล่ะ
โอ้
มันบอกกับเพื่อน
เออแค่นี้นะ
แม่เขาเข้าใจว่าเราเนี่ยทางนี้ไปได้ไหม
รถยนต์น่ะ รถยนต์ใครก็ได้ที่เขามาน่ะเขาวิ่งมาทางนี้เนี่ยขอใส่เข้ามาหมดเลยขอใส่เข้ามาเลย
ถึงไหน
ที่ถามรถอีแท็ก มันมาคุยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทำไมไม่ให้พี่โจส่งตรงทางบ้านยายเขาก็เดินมาแล้วหนูก็โดดเดินมาแต่หน้าปากซอยบ้านยายนะไม่ได้ให้เขามาส่งไหน
เอาตรงนี้มันน้ำมันท่วม
ส่งแค่ตรงทางบ้านยาย
มาทางตลาดหล่มสักเนี่ย
เห็นแล้วล่ะเพิ่งไลฟ์สดมูเจ้าอยู่หากันมากันให้อย่างนั้นยังคืออยู่
เอากระทางปากห้วยขอนแก่นมันเข้าไม่ได้
เขาปิดทางไว้เขาไม่ให้เข้า ปากห้วยขอนแก่นนะ
ไปปล่อยแกลงให้นายอาจารย์ให้แกเดินเข้ามามุก
เดี๋ยวผมไปจอดไกลๆกว่านี้หน่อย
โอ้โหตามไปส่งตรงเมื่อกี้นี้ไม่ได้ดิ
ตรงหน้าบ้านยายแต้งนะ
ลงแฮะ
โอ
อาจารย์ก็ไป
้
อันนี้
ฝากรถไปบ้านใครก็ได้แล้วก็เดินเข้ามา
หมดเท่าไหร่ ข้างหลังนะ ครับผมหนังเงา ยังไม่รู้ชะตากรรมเลย
เออ
เขาสูบจาก
จากห้วยขึ้นมาออกทางนี้
ห้วยขึ้นมาใส่
บ่อน้ำมันเข้าทางนี้
โอ้เขานี่เขากั้นไว้นี่
แล้วไปตรงอย่างนี้ละ
เดี๋ยวผมให้ลงตรง นี่นะคลองตรงส่วนหลวงตานี่
น้ำมันไหลไปทางนี้ผมลอยตามน้ำไปก็ได้เดี๋ยวไปขึ้นริม
เออ
ก็พี่
ห้วยนะ
แมน
โดดลงไปเดี๋ยวมันก็พัดไปถึงอย่างเงี้ย
แมนลอยน้ำไปแล้วก็ขึ้น
อย่างเร็วก็ไปตรงมูลนิธิที่เขากั้นทางก่อนเข้ามาปากห้วย
ไกลกว่าพี่ลือ
ใช่ปะ
ขอนแก่นนะ
ไปขึ้นหลังท้ายซอยพี่ลือนะ
เออนะ
ใกล้กว่า
เห็นป้ายไหมนะเขาอ่านว่าอะไรเนี่ย
ห้ามเข้า
ทาง
ห้ามผ่าน นะกรุณา
ห้ามรถ ทุก
ชนิด
ชนิดผ่าน
นี่
กว่า เห็นปะ
อาจารย์ก็ห้ามผ่าน
แล้วเราจะเลี้ยวไงนี่มันเป็นวันเวย์
น้ำท่วมนี้ตำรวจไม่ออกมาหรอก
เกิดเขาจับเราทำไง ผมว่านี่มันยุบลงแล้วนะ เนี่ยมันยุบลงแล้วนี่
นี่อาจารย์ไปถ่ายตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ก็นี่ไงก็มาถ่ายนี่ไง โอ้น้ำนะครับ
ถ่ายตรงศาลเจ้าเนี่ย
น้ำขึ้นสูงเลย
โอ้เพียงกับไอ้รีบ
โดน
รีบเลย
อืม
น้อง
โอ
มันตรง้นี้มันแห้งลงไปแล้วเนี่ย
นู้นพัด
ถ้าไม่มีกำแพงนี่หนักเลยนะ
อืม
กิ่งไม้พัดอะไรมาเนาะ ร้านนี้เปิดหรือเปล่าวะ
โอ้ยโอ้ย
สักแก้ววะ
เปิดดิ
เนี่ยเขานั่งอยู่นะ
ปิด
ผมไม่เปิดให้เสียค่าแรงลูกน้อง รออยู่ในรถนี่เด้ออย่าไปดื้อเด้อ
ลงหมดแล้วนะอาจารย์
ฮะ
ลงหมดแล้วนะฝั่งนี้ลงรอแล้ว น้ำ
น้ำท่วมนะ
พี่ไม่ลอยหรอกพี่ขึ้นอืดแล้ว
จานข้ามไปบ่เปียกดิ
อะไร ฮะ
จานจะลุยข้ามไปนะ
ของเปียกไม่เป็นไร
รองเท้าดีเจภูมิเลยนะ
หรือพี่ โอ้ โอ้น้ำท่วมนะครับ โอ้น้ำขึ้นสูงเลย หล่มสักนะครับอันนี้สวนดงตาลนะครับ สวนดงตาล
มันเข้ามาในนี้
เงียบปิ๊บ
ว่าเขาเล่นป่า
เนี่ยดูรอยข้ามมันเข้าในบ้านกันแล้วเอาไม้เมื่อยกันไปหน่อย
ฉันต้องวนกลับนะ
วนกลับไปไหน นี่นะครับ น้ำ โอ้นี่ไม่มีน้ำใช้นะเนี่ยสูบน้ำ
นี่ส่วนตรงกลางนะ
สวนดงตาลครับ
เป็นถนนคนเดินนะตรงนี้
อันนี้คือจริงๆระดับน้ำมันอยู่ที่คันปูนนะครับ
สูงนะ
ของพี่แล้วมันล้นจากไหนอะ
ล้นจากแบบนี้เนี่ยเขากั้นน่ะ
แล้วพี่ให้ผมไปส่งที่ไหน
ตรงที่เดิมนะ
ที่เดิมใช่ปะ
ครับผมเดินเข้าไปก็ได้ผม ห่วงลูกเมีย
ไม่ไปบ้านผมละ
พรุ่งนี้มันก็ยังไงนี่ดิ มันยังออกไปขายได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
แล้ว
ผมได้อยู่กับลูกเมียไง ปิดยังนะ
ยัง น้ำตาจะไหลเถอะ
พี่ไม่เห็นที่เขาบอกเฮ้ยค่อยเห็นหมดนะ การไลฟ์สดอยู่ดิ
เขาเข้ามาทำไมเขารีบโทรมานะ โอ้ไปบ่ได้หรอวะ
กลับทางเก่าผมว่า
ได้อยู่ได้อยู่ดูล้อแล้วก็รู้
ไม่ใช่ถ้าออกไปทางนู้นน่ะ ขับช้าๆเด้อ
โอ้ ลำเบียนกุ๊กเลย
เอาฟอยล์มาวางตั้งปะ
อย่างเงี้ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เหรอ
เอาช่วงกู
แม่จาน บ้านกลางสามแยกนะยางเข้ามาเรา
ผมไม่ไปอยู่แล้ว
จานมาไปอยู่แล้วจานจะไปส่งตรงร้านยายแต้งกันน่ะ
โอ้ยบักขี้บ้าขับแหงเธอว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาขึ้นปลาขึ้น
ไปที่คันนี้ก็
จานไม่ออกนี่
ไปยังไงล่ะ
ออกซ้ายมันจะไปหอนาฬิกา
ผมก็รอไอ้คันนี้ผมไม่กล้าเลี้ยวไปเยอะ มันลึก ไม่ได้ยินเสียงปลาบอนนี่โป๊ะป๊ะปุ๊บป๊ะอยู่ใต้รถนะ
มาครับเราเนี่ย
พี่แน่ใจนะว่าพี่จะให้ผมส่งตรงนั้นนะ
ครับเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยนะ
โอเคเอาเดี๋ยวจอดตรงนี้เลยแล้วกัน
อืม ไปนี้นะ ไปที่ไหน
เนี่ยมีไข่กับปลากระป๋อง เสื้อผ้าไปด้วยเลยไหมล่ะ
โอ้พอดีซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้ว
ปลากระป๋องกับไข่ซื้อเตรียมไปแล้ว
พอรู้ว่าน้ำท่วมแกก็แวะซื้อเลย เนี่ยปิ๊บ <laughs> โอ้โหนี่แสดงว่าลงมาแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้าได้เลย
ลองดูขอบน้ำนะ
ถ้าไม่ตกมาอีกคืนนี้
มันลงไวอยู่นะ
มันเอาออกมาไม่ได้หรอก
นาย
เนี่ย
โอ้ย จะออกมาได้บ่ล่ะ
ครึ่งเอวนะไอ้โหนง
ไม่งั้นพี่ก็รอ
ไว้วันหลังวันหลัง
พี่รอดูสถานการณ์ก็ได้ก่อน
ไว้วันหน้าก่อนเดี๋ยว
เออเห็นไหม
นอนกับพี่ลือสักคืนก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยไป
ลองได้เหรอ
เห็นไหม
เออเนี่ยว่ามีเพื่อน
เหรอ นอนในกรงด้วยกันก็ได้
ว่า เอานั่นแน่เดี๋ยวน้ำรถเราเยอะเอารถเพื่อนมา ให้มาส่งมาเอาออก
เป็นเดือนนะ
อ้าวไม่ให้จานบนไปส่งใครจะไปส่งอะ
เป็นเดือนเลยนะกว่าน้ำจะลดนะ
มื้อเช้าก็ออกมาได้แล้วน้ำลงไปวันนี้
อืม
นอนอยู่กับพี่หลือนี่นะ
อืม เขาสูบไปเนี่ย
อืม
แต่ดูจากปริมาณนั้นมันลงไวอยู่นะ
แม่น
คราวที่แล้วว่า2 วัน น้ำลด
ก็พรุ่งนี้ก็ลงแล้ว
อันนี้ก็2 วันไงก็จะท่วมตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่เลย
อืม งั้นเข้าไปทายส่วนดงตาลแล้ว
ถ่ายแล้วตรงนั้น อลังการกว่า ถ่ายพี่ลือลอยคอเลยบอก
เข้าไปในซอยได้ลอยคอแน่เนี่ย
หัวเราะ หัวเราะสะใจมากหูคายอะ พี่เดียวเลยจับพี่หน่องโยนลงรถเลย
กี้นะไอ้ตุ๊กนั้นคุยรู้เรื่องอะได้นั่งไปกับมันนะ
มันปุคุยเด้
อืม
ลมเก่าลมเก่าอะไร
มันจะลมเก่าลมเก่าอยู่แล้วมันรู้
เขาคิดว่าเราจะมาทางลมเก่าไปถึงลมเก่าบอก
พี่ว่าเราออกจากทางนั้นกันมั้ง
อืม
ถามก็ว่ากวนเลย นี่ไงแต่กระบะคันนั้นผมว่าน่าจะไปถึง
ลุยไปได้ข้างนอกเนี่ยมันไม่สูงเหมือนในซอยหรอก
อืม
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปเลยจ้ะ กลับรถ
ไม่ลงก่อนเหรอ
เนี่ยโบกรถตำรวจให้ไปส่ง
ตำรวจนี้ก็มาเลยจากปากซอยเนี่ย